วันนี้มาสายนะจ๊ะธุระเยอะ อ่ะ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เข้านะคะสามตัวเลย มามาเข้ามา มาดูเลย วัน วันที่ ยี่สิบเก้ากค หก สาม เดี๋ยวเดี๋ยว อืมฮานอย ธรรมดา เด่นเด่น เมื่อวาน นอย วี ไอ พี เข้าสามตัวเลยจ้ะ เด่นเด่น ห้าหนึ่ง สอง อะไรอีก เก้าแปดห้า เก้าแปดห้า ห้าสองห้า สี่หนึ่งแปดซื้อเอาเลยนะคะ อืมถูกค่ะถูก อ่ะสองตัว ตรง อืมมา ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้อง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง ห้าสอง แปดห้าอ่ะอันนี้ธรรมดาค่ะ อ่ะดู ดูเลย ตอนเย็นมาเฮงเฮงกันเรา อ่าหลวงพ่อรวยช่วยด้วยเฮงวันเนี้ย เฮงเฮงเมื่อวานเฮไปแล้วค่ะ ฮานอยสามตัว เป๊ะไม่มีพลาดอ่ะโอเค มา ฮานอยธรรมดามา V V I P V I P V I P อะไรวะเนี่ยเอา V I P อืม แป๊บ เอา ใครก็ไม่รู้ มา วี ไอ พี มา วัน ที่ ยี่สิบเก้ากคหกสาม ฮานอย วี ไอ พี อืม เมื่อวานเข้าสามตัวจ้ะ อ่า วันนี้เด่นนะคะ เด่นเด่นเด่น เด่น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  เด่น วี ไอ พี สี่ห้าสี่ สี่ห้าสี่ สี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เก้าแปดห้า อ่ะ โอเค เนี่ย รวยรวย เมื่อวานสามตัวเลยนะจ๊ะ เอาสองตัว ตรง มา มา สี่ห้า แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ตามนะคะ ไม่ตามไม่รวย อ่า เฮงเฮงวันนี้ หลวงพ่อรวยช่วยด้วย อืม อ่ะ เฮงเฮง เมื่อวาน วี ไอ พี เข้าสามตัว วันนี้ก็เข้าอีก อืม ไม่ต้องห่วง อ่า ใครชอบก็ ติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ดูเลยค่ะ อันนี้ วี ไอ พี เนาะ อันนี้ธรรมดา อ่ะ อันนี้ธรรมดา อันนี้ V อ่ะ ใครจะแคปก็แคปไป ตอนเย็นมาเฮ วี ไอ พี อันนี้ธรรมดา โอเค รวยๆเฮงๆ รวยด้วยกัน อืม ช่วยกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่มีหวยลาวด้วย โอเค